สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นมาตำแหนมใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมี แหนมเปรี้ยวทอด สองอันนะคะ หั่นเป็นคำๆแล้วก็แครอทนะคะ ครึ่งหัวนะคะ แล้วก็มะเขือกรอบนะคะ สองลูกนะคะ แล้วก็ปรุงด้วย ก็จะมี หัวหอมแดงนะคะสองหัวหั่นซอย กระเทียมใหญ่ หั่นซอยนะคะ สามหัว แล้วก็มี น้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกแดงเขียวนะคะสิบเม็ดนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ สองสองช้อนโต๊ะนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะครัวไทยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ วิธีทำนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ก็ใส่ กระเทียมลงไปเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะพริกขี้หนู แล้วก็ตำนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ ตำพอหยาบๆค่ะ ตำพริกพอหยาบๆนะคะ ตำพริกพอหยาบๆค่ะทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใส่ มะเขือไปเลยค่ะ มะเขือกรอบที่เตรียมไว้นะคะหั่นสไลด์เป็นคำๆนะคะ ตำลงไปเลยค่ะ ตำลงไปพอหยาบๆนะคะ มะเขือนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ ตำพอหยาบๆแล้วก็ใส่ เอ่อ ใส่ ใส่แหนมลงไปแล้วนะคะขอโทษนะคะ ใส่แหนมลงไปเลยค่ะแหนมทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมด้วยค่ะครัวไทยลืมนะคะใส่หัวหอมลงไปด้วยหอมเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โรยทีหลังด้วยค่ะ เอาไปใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โรยตกแต่งสวยๆนะคะ ใส่แครอทลงไป แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสก็ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ตามที่เราชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยเขย่าก่อนนะคะ ครัวไทยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยค่ะ ใส่ไป หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ครัวไทยใช้ทัพพีเลยค่ะ ปลาร้านัวๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตำแหนมกับ ตำแหนมกับแครอทนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูในครกเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือด้วยค่ะ มะเขือกรอบนะคะ ดูเลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจากแหนมแล้วก็เปรี้ยวจากมะนาวด้วยค่ะ ดูนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ออยู่ในครกนะคะ ตำแหนมค่ะตำแหนมมะเขือกรอบนะคะ แล้วก็แครอทจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ แซ่บๆนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิด ตัดหวานนิดเดียวค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นในครกไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆ ครัวไทยจะทำคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้นะคะ ตำแหนมนะคะ ใส่มะเขือกรอบแล้วก็แครอทน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตำแหนม มะเขือกรอบแล้วก็แครอทค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จัดให้สวยงามนะคะ ตำแหนมปลาร้านัวๆนะคะ แซ่บๆค่ะ ใส่มะเขือกรอบแล้วก็ใส่แครอทนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยคิดเองนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็เอาแครอทลงไปตกแต่งนะคะ ให้สวยงามนะคะเอาแครอท ไปโรยนะคะ ตำเอ่อ ตำแหนมใส่แครอทนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวจัดจานให้สวยงามนะคะ ใส่มะเขือกรอบด้วยค่ะ ถ้าใครคิดเองนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตำ ตำแหนมมะเขือกรอบแล้วก็แครอทนะคะและน้ำปลาร้านัวๆนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เอ่อตำ แหนมใส่แครอทแล้วก็มะเขือกรอบนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ มีรสชาติแซ่บๆนัวๆ จากน้ำปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ตำแหนม มะเขือกรอบแล้วก็แครอทนะคะ น่าทานมากเลยค่ะแซ่บๆใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตำ ตำแหนมนะคะ ตำแหนมทอดนะคะ เอ่อแล้วก็มะเขือกรอบแล้วก็แครอทน่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ ตำแหนมมะเขือกรอบ กับแครอทน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น ได้ทำตำแหนม มะเขือกรอบแครอทนะคะปลาร้านัวๆนะคะ แซ่บๆนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ